เขาจะดันวูล์ฟเวอรีนเหรอ
โลแกน มันก็มีข่าวว่าตอนนี้เนี่ยดิสนีย์กำลังออกแคมเปญแล้วกันนะ เพื่อจะดันวูล์ฟเวอรีนจาก Deadpool and Wolverine เนี่ย เพื่อให้มีโอกาสในการเข้าชิงรางวัลออสการ์ในฐานะนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม คิดว่ามีโอกาสไหม
เอางี้ก่อน ต้องว่ากันก่อนว่าตัวละครมาเวลเนี่ย ที่เข้าชิงออสการ์เนี่ย โอ้ตอนโลแกนนี่ก็ฮือฮามากนะ เพราะว่าส่วนใหญ่คำวิจารณ์ดี ถูกใจนักวิจารณ์นะพูดง่ายๆ แล้วก็หนังมีความดราม่า ไม่ค่อยเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่จ๋าๆ มันก็ไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ย มันก็เลยมีความใกล้เคียงแล้วก็ไม่น่าแปลกใจที่เออจะถูกโฉลกกับความเป็นออสการ์ประมาณหนึ่งอะนะ เพราะว่าบทในโลแกนคือบทมันดราม่า มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปได้ มันโอเค แต่บทวูล์ฟเวอรีนในเรื่องนี้เนี่ย มันก้ำก้ำกึ่งกึ่งเป็นหนังกินป๊อปคอร์นเหมือนกันนะ เราก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย จะถูกกับออสการ์หรือเปล่าไง อาจจะเป็นลางเนื้อชอบลายยางหรือเปล่าของแบบออสการ์อะไรเงี้ย
ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ คือโอเค ไอการโปรโมทอะโปรโมทให้ได้เข้าชื่อ ก็เป็นสิทธิ์ที่ดิสนีย์เขาทำได้แหละ มีโอกาสก็น่าจะลุ้นแหละแต่ว่าเรามองว่าถ้าจะได้เข้าจริงคงไม่ได้อะ
อืม
ปีนี้ถึงจะแบบว่าเรายังไม่ได้เห็นรายชื่อเต็มๆนะ แต่คิดว่าสมทบชายเนี่ยมันเป็นสาขาที่แบบปกติแล้วเนี่ยมันเป็นสาขาที่เหมือนมีตัวเต็งอยู่บ่อยๆอ่ะ
อ่า
ถึงแม้ว่าบทจะดีนะ ใน Deadpool Wolverine บทจะดีนะ แต่โทนหนังมันอะ
อืม
มันยังไม่ใช่ main หลักหรือสิ่งที่ออสการ์ชื่นชอบเป็นพิเศษอะไม่เข้าทางอะ
อ่า อ่า
ถามว่าการแสดงสุดยอดไหม เจ๋งนะ แล้วเขาสามารถแสดงอารมณ์ได้ลึกซึ้งมากในขณะที่สิ่งแวดล้อมมันเป็น comedy อ่ะ
ใช่ใช่
เขาโดดขึ้นมาได้อะไรเงี้ย ซึ่งมุมมองนี้อาจจะส่งเสริมเรื่องการแสดงแต่เพราะตัวหนังเนี่ย ถึงจะเป็นหนัง popular ยอดนิยมนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ pattern ที่ออสการ์ชอบอ่ะ แต่ถ้าให้เข้าชิงอ่ะมันก็เหมือนเป็นการแค่ให้เกียรติมากกว่า เพราะเรามองว่าตอนที่โลแกนออกฉายอ่ะเหมือนออสการ์เมินบทนี้ไปไง
อ่า
จริงๆ ปี สองพันสิบเจ็ด ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าอาจจะเป็นเพราะการไม่ได้รับการโปรโมทให้ได้เข้าชิงก็ได้นะ ตอนที่โลแกนอ่ะก็เลยไม่ได้มีชื่ออยู่ในผู้เข้าชิงเลยด้วยซ้ำทั้งที่ตัวหนังอ่ะรู้สึกว่าตัวหนังโลแกนอ่ะได้เข้าชิงในฐานะบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะในตอนนั้นนะ แต่ว่านักแสดงไม่ได้ไปแล้วกัน ซึ่งถ้ามีการโหมโปรโมทกัน แล้วก็คู่แข่งในช่วงปลายปีเนี่ยไม่รุนแรงมากอ่ะก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นนะ แต่เรามองว่ายากยากมากๆ เพราะไอ้พวกหนังสายรางวัลปลายปีเนี่ย
มันเยอะ
น่าจะเยอะคิดคร่าวๆนะอย่าง Gladiator ทู เนี่ยแดนเซลวอชิงตันในฐานะสมทบชายเนี่ย ถ้าได้เข้าชิงนะ ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลย
ใช่ อีกอย่างคือณวันที่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ที่โลแกนเป็นกระแสดีมาก แล้วก็ทุกอย่างดีแบบทุกคนชื่นชมแฟนคลับชอบ นักวิจารณ์ชอบทุกอย่างแบบออกมายอดเยี่ยม การแสดงดีทุกอย่างดี แต่ก็ไม่ได้เข้าชิงในสาขานักแสดง ซึ่งณที่ทางที่เราคุยกันมาหลายๆครั้ง จริงๆแล้วช่องเราอันนี้ก็บอกไว้ว่าช่องเราจะมีช่วงที่เป็นออสการ์ ซึ่งถ้าถึงฤดูออสการ์เราก็จะมีรายการช่วงพิเศษของเราที่เป็นพูดถึงเรื่องออสการ์นะอะไรเงี้ย ซึ่งออสการ์ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเนี่ยจะมี สิบ เรื่อง ซึ่งมันเยอะ แล้วเราดูแต่ละครั้งที่ผ่านมาเนี่ย มีหนังที่ดูสนุกอะ ดูแบบที่ไม่ต้องเป็นหนังอาร์ต เป็นหนังแบบปะทะอารมณ์แบบโอ้โหต้องขับเคี่ยวกัน บางทีเป็นหนังดูสนุกสนุกอย่าง Top Gun Maverick ก็เข้าอ่ะ คือมันเลยกลายเป็นว่าหนังประเภทที่ดูง่ายๆ ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปได้ง่ายกว่าหมวดนักแสดงอ่ะ การจะเอานักแสดงคนหนึ่งเข้าไป โอ้หลายๆครั้งเราเห็นว่าต้องไปจากหนังที่มันมีรูปแบบชัดเจนที่เราเคยเห็นกันอยู่ประจำ เช่นหนังดราม่า หนังชีวประวัติอะไรบางอย่างเนี่ย โอ้ เราเห็นบ่อย แต่กับหนังแบบบล็อกบัสเตอร์ หนังแบบดูสนุก หนังแอคชั่นผจญภัยสนุกสนานเนี่ย พูดตรงๆว่าไอ้ไก่แค่ผู้ชายห้าคนเนี่ย จะเอาเข้าไปเนี่ยมันมีที่แค่เนี้ย งานหินนะ สำหรับวูล์ฟเวอรีนนะ งานหินนะ ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะ
แต่ถ้ารางวัลลูกโลกทองคำอ่ะไม่แน่
อ่า
แต่ลูกโลกทองคำก็ไม่ได้รับการนับถือเท่าออสการ์ไง
อ่า
ถ้าจะมีสิทธิ์เข้าชิงนะเรามองว่าวูล์ฟเวอรีนเนี่ยอาจจะได้เข้าชิงในเวทีนั้นมากกว่า
อ่า
สุดท้ายก็เหมือนกันแหละต้องรอดูว่ามันมีใครเป็นคู่แข่งบ้างนะแม้แต่รายชื่อเข้าชิงเนี่ยก็น่าจะเป็นการประกาศตอนนั้นก็น่าจะขับเคี่ยวกันนะในฐานะผู้เข้าชิงก่อนนะไม่ต้องพูดถึงรางวัลชนะหรอกแต่ก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันถ้าเขาโหมโปรโมทดีๆนะแล้วอย่างที่บอกแหละว่าถ้าได้เข้าชิงนะมันก็คือการให้เกียรติอ่ะเพราะว่า Hugh Jackman ก็อยู่กับบทนี้มายี่สิบปีแล้วนะ
อ่า
ถือว่ายาวนานมากแล้วก็มันมีพัฒนาการชัดเจนถ้าได้เข้าชิงเนี่ยมันไม่ใช่จากการแสดงครั้งเดียวครั้งนี้ใน Deadpool and Wolverine แต่มันคือภาพรวมของ character นี้ทั้งหมดแล้วกันน่าตามเชียร์แล้วกันสักนิดนึงถ้าได้เข้าชิงก็น่าตื่นเต้นดี
ถามความประทับใจก่อน แน่นอนเราวิเคราะห์เกมวิเคราะห์มวยเนี่ยมันต้องมาจากเออหลายๆอย่าง แต่ว่าเอาความชอบก่อน Hugh Jackman เนี่ยเล่นดีมากๆถึงขนาดนั้นไหม
เราชอบการแสดงใน Deadpool and Wolverine แต่ว่าพอโทนหนังมันเป็นอย่างนั้นอ่ะแล้วจังหวะที่เขาจะได้โชว์ความสามารถในการแสดงที่มันเข้มข้นมากๆอ่ะมันก็มีจังหวะไม่กี่จังหวะเอง
อ่า
คือถ้าเทียบกันก็ถือว่าแค่ธรรมดานะเรารู้สึกว่ามันก็มันโดนกลบอ่ะโดนกลบด้วยความสนุกโดนกลบด้วยความตลกโดนกลบด้วยเพื่อนร่วมจออ่ะแค่มีบางโมเมนต์ที่รู้สึกขโมยซีนอ่ะแต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมากพอไหมสำหรับการที่จะได้รับการเสนอชื่อนะแต่ถามว่าชอบการแสดงไหมชอบถ้าแต่ว่าเรายังรู้สึกว่าพอมันโดนเบียดบังโดนแชร์ screen time ไปเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะโดนลดความสำคัญไปเพราะว่าพอพูดถึง Deadpool Wolverine แล้วภาพจำไม่ใช่การแสดงอะ
อ่า ภาพจำคือเคมี
ใช่ คือภาพรวมมากกว่าอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้สุดท้ายแล้วมันก็โดนกลบไปบ้างอะไรเงี้ย ถามว่าประทับใจไหมก็คงไม่ถึงที่สุด เรายังแปลกใจเลยนะ ที่ดิสนีย์ออกมา อ่า เรียกว่าโปรโมทให้ Hugh Jackman เข้าชิงเนี่ย เราก็รู้สึกว่าไม่น่าจะโดดเด่นขนาดนั้น ถึงขนาดเข้าชิงนะ
อ่า
แต่เขาคงเห็นโอกาสอะไรบางอย่างแล้วกัน ซึ่งอีกแง่นึงก็มีคนพูดถึงว่านี่มันอาจจะเป็นการล่อใจ ล่อซื้อ ล่อซื้อใจของ Hugh Jackman เพราะว่าเขาก็ยังไม่อยากให้ฮิว retire ไปกับบท
อ่า
วูล์ฟเวอรีน ถ้าสมมติว่าครั้งนี้โปรโมทหนักมาก ไม่รู้ว่าเล่นแร่แปรธาตุยังไงจนได้เข้าชิงอ่ะ ดิสนีย์ก็มีข้อต่อรอง มีคำแบบว่า เอ้ย นี่ไงเห็นไหม มาเล่นหนังกับเราเนี่ย มันมีโอกาสทางเวทีด้วย
เราก็ช่วยดันคุณอยู่นะ ไม่ใช่เราจะปล่อยคุณทิ้งทิ้งขว้าง
ใช่ อะไรเงี้ย ก็มีสิทธินะ อันนี้คือมองในแง่ของทฤษฎีสมคบคิดไปอีกแบบนะ
ๆอ่า
แต่ก็มองว่า เออ ถ้าได้เข้าชิงสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่คู่แข่ง แล้วก็การโปรโมทหนักๆ เพราะว่าบางทีออสการ์บางทีมันก็เป็นการเมืองเหมือนกัน การที่จะมีชื่อเข้าชิงนี่ก็มีเล่ห์เหลี่ยมบางอย่างที่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
อ่า ต้องใช้พลังภายใน
<chuckles> ประมาณนั้น ประมาณนั้น
มันไม่ใช่ว่าจะดุ่มๆเข้าไป ซึ่งอีกอย่างหนึ่งคือตอน ฮีทเลเจอร์ที่บทโจ๊กเกอร์เนี่ย หลายๆคนน่ะก็จะชอบแยก Batman Trilogy ตัวนั้นที่มีโจ๊กเกอร์ซึ่งก็คือฮีทเลเจอร์เนี่ยคว้ารางวัลออสการ์ได้ด้วย ซึ่งบางคน treat ภาพยนตร์ชุดนั้นเป็นหนังอาชญากรรมไง เป็นหนังแอคชั่นอาชญากรรม ซึ่งบางคนไม่ได้ treat มันเป็นหนังฮีโร่ด้วยซ้ำอ่ะ เออ ต้องพูดอย่างนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่า เออ สัดส่วนของความเป็นฮีโร่จ๋าๆเนี่ยในชุด Dark Knight เนี่ยก็ไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้น พอตอนเป็นโลแกนเนี่ย เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ตอนเป็นโลแกนเนี่ย ไม่ได้มีความเป็นฮีโร่เข้มข้นขนาดนั้น ก็ถูกทางกับออสการ์อีกแล้ว แต่ Deadpool and Wolverine เนี่ย คนละทางกับออสการ์ชอบเลย หมายถึงว่าในแง่ของหมวดนักแสดงนะ เลยรู้สึกว่า โห น่าจะยาก ถ้าในหมวดนักแสดงเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ผ่านๆมาเนี่ย ที่เราเห็นนักแสดงที่ทะลุไปสู่จุดนั้นได้เนี่ย เสนอชื่อได้เนี่ย มันจะมาจากหนังที่มันไม่ได้เป็นฮีโร่จ๋าๆ หรือไม่ได้เป็นหนังที่แปะป้ายตัวเองว่าเป็นหนังฮีโร่ จะไม่รู้แหละจะเสียดสีหรือไม่เสียดสีก็ตาม แต่ว่ามันน้อยแทบไม่มีเลย ผมว่าถ้าจะดัน อันนี้ในพูดในแง่แฟนๆ ถ้าแฟนๆจะหวัง หวังให้เดดพูลอ่ะเข้าหมวดภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ลุ้นสนุกกว่า คือชกมันกว่า อ่า เดดพูลเว้ย อะไรเงี้ย ก็แต่ว่าในฝั่งของนักแสดงเนี่ย ผมว่าน่าจะยากเหมือนกัน แล้วก็ที่ผ่านๆมาเราจะเห็นนักแสดงสายกินป๊อปคอร์นเข้าไปเนี่ย ก็ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าฝั่งภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลใหญ่ก็เข้าไปได้ อันเนี้ยถือว่าเห็นบ่อยที่จะมีหนังสายดูสนุก อันเนี้ยเยอะ อวตงอวตารก็เข้า ฉะนั้นก็เรารู้สึกว่า อ่ะ ไปร่องเนี้ย ถ้าในหมวดแฟนคลับนะ ถ้าเชียร์เชียร์ให้ไปร่องนี้ โอเค แต่ถ้าหมวดนักแสดง โอ้โห น่าจะยากจริงๆ น่าจะยากจริง
ก็รอลุ้นกันไป
ตอนโจ๊กเกอร์ของวาคินฟินิกซ์ซึ่งก็ไม่ใช่หนังฮีโร่หรือไม่ใช่หนัง anti-hero ด้วยซ้ำอ่ะมันเป็นหนังประมาณ หนังดราม่าเลยอ่ะมันเป็นความดราม่าเป็นหนังชีวิตเป็นหนังที่ดำดิ่งเป็นหนังที่แบบ psychologist มากๆอ่ะ ที่ให้คนคนหนึ่ง turn บางอย่างกลายเป็นอีกแบบหนึ่งขึ้นมาได้เป็นหนังอีกแบบหนึ่งไปเลยที่จะว่า anti-hero ไหมก็ไม่ใช่ anti-hero ที่เราเข้าใจกันแบบดูสนุกสนุกอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นอ่ะ
อีกรางวัลนะที่ Deadpool จะได้ลุ้นได้ก็คือรางวัลภาพยนตร์ยอดนิยมไงที่ปีที่แล้วบาร์บี้ได้
อ๋อ
เออถ้าไม่มีใคร มาสร้างกระแส popular ในช่วงปลายปีอะเราว่าไอ้รางวัลภาพยนตร์ยอดนิยมเนี่ย Deadpool น่าจะได้ไป
เออ ก็จริงนะ ยิ่งยิ่งถ้าเชียร์แบบนั้นก็จะทางโล่งขึ้น ผมพูดอย่างนี้ เพราะว่า ปีนี้หนังที่จะตีกันในค่ายเองของดิสนีย์ก็ไม่เยอะ อย่างหมายถึงว่าหนังหมวดประเภทฮีโร่เนี่ยนะ แอคชั่นมันๆ สนุกสนุกดูอย่างเงี้ยนะ เขาไม่ได้มีหนังเรื่องไหนเลยนี่ใช่ไหม มันก็ยิ่งมีภาษีขึ้นไปอีกว่าหนังในค่ายตัวเองอะ หนังที่เป็นภาพยนตร์ยอดนิยมอะจะเชียร์ Deadpool จะโปรโมท Deadpool ก็ไม่ผิด เพราะมันยอดนิยมจริง การที่จะดัน Hugh Jackman เข้าไปในหมวดสมทบหรืออะไรก็ตามเนี่ย ในหมวดนักแสดงเนี่ยยาก แต่ถ้าเกิด ดันไปในหมวดภาพยนตร์ยอดนิยมเงี้ย อ่าไม่มีคำถามเลย อันนี้แหละ work
รอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วเวทีรางวัลจะต้อนรับหนังซูเปอร์ฮีโร่ อีกครั้งหรือเปล่า
อืม ทำให้แฟนๆ หนังฮีโร่ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจ